เกิดมาเป็นชีวิตเนี่ย การได้ฟังธรรมะ โดยเฉพาะได้ฟังธรรมะที่อยู่ในขั้นโลกุตระ เป็นของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะธรรมะ ของโลกี เป็นธรรมะที่เดินทางเดียวธรรมดาธรรมดาทุกคนชิน เดินทางเดียวก็โลกหมุน โลกหมุนซ้ายไปขวา เป็นธรรมดาธรรมชาติแต่ไหนแต่ไร ไม่ว่าใครก็ตามเกิดมาก็พบกับการเดินทางที่ มันจะต้องเดินทางหมุนวน และหมุนวนอยู่ที่นี้แหละ ทุกอย่าง วัสดุจักรวาล เรียกว่าดาวทุกดวงที่มัน อยู่ในวงโคจรของธรรมชาติ มันก็วนอยู่ในเรียกว่าทิศเดียวนั่นแหละเรียกว่าโลกีหมุนรอบบนอยู่อย่างนั้นไปตลอดกาลนานนิรันดร มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมากลับทวนกระแส หมุน วนกลับ มันย้อนกลับได้ มันหมุนวนอย่างนี้ของท่านก็หมุนวนกลับมาอย่างนี้ จนกระทั่งมาสุดที่กันเลย อันนี้ก็หมุนไปอันนี้ก็หมุนไปทางนี้ อันนี้หมุนไปทางนี้อันนี้ก็หมุนไปทางนี้มา คงจะเข้าใจเนาะอันนึงก็หมุนวนนี้ จนกระทั่งมันก็ขาดกันเลย อันนี้ก็หมุนวนไปที่ อันนี้ก็หมุนวนไปหายไปจากกันเลยหายขาดไปเลย เรียกว่าหลุดพ้น หรือเรียกว่าไม่มีแล้วความเป็นโลกนั้นหลุดพ้นหนีจาก ดับความวนแบบนั้น ทีนี้ความวนแบบใหม่ของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันวนมีที่ศูนย์ มีที่สุด มีที่จบ เรียกว่า กตกริยะ เป็นพลังงานที่กระทำงานถึงขั้น จบ กตะแล้ว เสร็จ ไม่ต้องทำอีก เลิกเลย อันนี้เป็นจุดสูงสุด